เรื่อยอยู่บ่ล่ะ
ถังน้ำมันยนต์ จากเครื่องบินในการสู่ฮบเพิ่นจะมาดัด แปลงเป็นเฮือแปลงเป็นเฮือลำหนึ่งอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลำ
อ๋อ
อืมลำกลางนะบ่แมนเด้อ
โอ้นี่โอ้นี่เรือเรือจากถังน้ำมันเครื่องบินรบ
นี่นะอันนี้เป็นอลูมิเนียมบอกโอ้โห
โอ้
มันทิ้งไว้เยอะเหรอ
เยอะครับ
ดูทำไมสะพานมันสั่นอย่างเงี้ย
แล้วที่ไอ้ที่ว่าจะมีไหมที่ว่าลูกระเบิดทำที่ว่าลูกใหญ่ๆที่
โกดิสคัฟเวอรี่ครับ
ที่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 เราจะไปอ่ะ
ที่เราจะไปเหรอ
มีผ่านมีอะไรไหมตรวจดูได้ไหม
สายน้ำนะครับ
ที่เราจะไปไหม
โอ้ นี่แสดงว่า
ลำน้ำอย่างนี้
ยังได้ใช้ได้อีกเป็นร้อยปี
เพื่อนไม่น้ำอย่างนี้
หลาน น้ำเทินครับน้ำเทิน
เนาะ
โอ้ไม่น้ำเทิน
ไม่มีผูเนาะ
ไม่ครับ ไม่ไม่ขึ้นถนน
มันทำจากอลูมิเนียมไง
มันก็เบาเลย
เบาครับ
มีเยอะไหมนี่
เยอะครับ มันก็
งั้นแสดงว่าชาวบ้านเขาก็ได้อันนี้สงส์จากการลบด้วย
เออ ประมาณนั้นอ่ะ ได้นี้ด้วยได้ขาขาดได้แขนขาดด้วยอ่ะนะครับ
เดี๋ยว นะ
ตกขุมลงไปตายใช่
แต่แต่เราอย่าไปพูดกับชาวบ้านได้ยินนะแล้วโดนตืบ
เออ ครับ เนี่ยมันที่เราจะไปนี่แหละ มันมันมันเป็นที่เพราะว่าเครื่องบินพอพอ พอไประเบิดเสร็จจะบินกลับน้ำมันถังหมด มันก็ปลดทิ้ง
กดลงต้มกลางป่านี่ไหม
อ่า อ่า แล้วก็เอาอีกถังหนึ่งบินกลับผ่านครับ
จากฝั่งลาวถึงฝั่งไทย
อ่าชาวบ้านก็จะไปเก็บมาแล้วก็มาทำตัวนี้มีราคานะเมื่อก่อนราคาไม่แพงเดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณลำละสามหมื่นบาท
ตอนเนี้ยนะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนลำไม่กี่ตังค์
ตอนนี้สามหมื่น
อ่ะสามหมื่น
ของของหาไม่ยาก
นะครับ เออเดี๋ยวนี้ของค่อนข้างหายากแล้วครับ
สามหมื่นในช่างกิโลขายได้มากกว่านั้นนะเนี่ย
อู้แน่นอน
โลละเจ็ดสิบแปดสิบนะเดี๋ยวนี้
ใช่เพราะเป็นอลูมิเนียมอะครับ
ได้
ครับครับ
เรือเดี๋ยวบ่เฮีย
ข้อข้อดีข้อดีของอลูมิเนียมรู้ไหมคืออะไร
ไม่ถูก
หนึ่งไม่ผุ
เบา
เบา ไม่เป็นสนิม
ครับ
ชนชนหินซ่อมได้อีกเขาเอา
ใช่เขาเอา แต่ที่มันเด็ดไปกว่านั้นอ่ะเขาไปทำไอ้ที่ต้มเหล้าอ่ะ รสชาติอย่างนี้เลย
เลอ
เออ
อื
เอาจริง
ม
กันเหล้าอะเหรอ
ๆอ่า
ก็มันเหมือนหม้อนั่นแหละ
ครับ คือมันเป็นอะไรที่มันบ่มความร้อนได้ดีอะครับ
มันหนาไง
เออ อย่างนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อ
สมัมเกลือ
มาอยู่กับรถเทพเขาเนี่ย
ไปมากครับ เอาอุดหนุนกันนิดนึง
อ่า
เอาตรงไหนที่ขายหานี่แหละเอามาติดตามกันใหม่นะครับ
อ่าเดินทางต่อนะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย